สวัสดีครับ เรียนนาฏศิลป์กับครูจิ๊บ อี พี ที่ สาม เรื่องการแสดง สี่ ภาคนะครับ เรามาเริ่มกันที่การแสดงภาคเหนือ อ่า ภาคเหนือเนี่ยเป็นการแสดงที่เรานิยมเรียกกันว่าฟ้อนนะครับ เราจะไม่ค่อยนิยมเรียกว่าลำหรือการแสดงอะไรต่างๆนา เราจะเรียกว่าฟ้อน ซึ่งฟ้อนเนี่ยมีลีลาท่ารำที่แช่มช้าอ่อนช้อยนะครับ มีการแต่งกายตามวัฒนธรรมท้องถิ่นของภาคเหนืออย่างสวยงามนะครับ อย่างเช่นภาพที่ครูขึ้นให้นะครับในวิดีโอนั่นเองนะครับ ก็จะมีการ จากภาพก็มีนักแสดงที่ค่อนข้างจะแต่งตัวสวยงามเนาะ สอดคล้องกับภาคเหนือนะครับ ต่อไปเป็นภาคกลาง เนื่องด้วยภาคกลางของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะทำอาชีพการเกษตรใช่ไหม อย่างเช่น เมื่อก่อนก็จะนิยม ปลูกข้าวนั่นเอง ทีนี้พอปลูกข้าวปุ๊บในช่วงเทศกาลเก็บเกี่ยวนะครับอของภาคกลางเราจึง ใช้คนเนี่ยเยอะๆมาช่วยกันเกี่ยวข้าวนะ เราเรียกว่าการลงแขกเกี่ยวข้าวนั่นเองนะครับ ทีนี้ตอนเกี่ยวข้าวเนี่ยเกิดอะไรขึ้นก็เบื่อเนาะ เกี่ยวข้าวไปร้อนก็ร้อน จึงมีการแสดงขึ้นมานะครับของภาคกลางก็คือเต้นกำรำเคียวนั่นเอง ก็คือเกี่ยวข้าวไปแล้วก็ร้องเพลงเต้นกำรำเคียวไปเกี่ยวธนะแม่เกี่ยวโยนโยนไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการแสดงของภาคกลางนะครับ ที่เรารู้จักกันมากที่สุดนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายอย่างนะครับ อย่างเช่นรำกองยาว อะไรต่างๆนานานะครับ ต่อไปเป็นการแสดงของภาคอีสานนะครับ ภาคอีสานก็ที่จริงก็เป็นเกี่ยวกับ การทำการเกษตรนะครับ เกี่ยวกับวัฒนธรรมของภาคอีสานนะครับ ก็ภาคอีสานเนี่ยเราสามารถแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ได้สองกลุ่มก็คืออีสานเหนือแล้วก็อีสานใต้นะครับ อีสานเหนือเนี่ยของเราก็จะการแสดงก็จะเรียกคล้ายๆกับภาคเหนือเนาะก็คือฟ้อนหรือเซิ้งนะครับ แล้วก็มีหมอลำด้วยนะครับ ส่วน ในกลุ่มของอีสานใต้นะครับ อิทธิพลของอีสานใต้เนี่ยจะติดกับฝั่งประเทศเขมรกัมพูชานะครับ ทีนี้การแสดงของ อีสานเหนืออีสานใต้จึงแตกต่างกันนะครับครูจะยกตัวอย่างการแสดงของภาคอีสานนะครับ จากในรูปเป็นการแสดงเซิ้งโปงลางนั่นเองนะครับ นอกจากเซิ้งโปงลางแล้ว ค่อนข้างจะเป็นที่นิยมก็จะมี เกี่ยวกับการแสดงอะไรนะ แย่ไข่มดแดงก็มีนะครับ แย่ไข่มดแดงก็เป็นการแสดงที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมของภาคอีสานก็คือเป็นการ อธิบายวิธีการหาไข่มดแดงเนาะของภาคอีสานนะครับ ต่อไปภาคสุดท้ายก็คือการแสดงภาคใต้นะครับ ภาคใต้ก็จะแบ่งวัฒนธรรมเนี่ยเป็นสอง ส่วนเช่นเดียวกันก็เป็นวัฒนธรรมของ ไทยนะครับ อ่าแล้วก็เป็นวัฒนธรรมของมุสลิมนะครับ ภาคใต้เนี่ยเราจะคุ้นเคยกับการแสดงโนราใช่ไหมมีโนรานะครับ ก็อันนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยนะของภาคใต้ ส่วนในฝั่ง มุสลิมก็จะมีเกี่ยวกับการแสดงลองเงงลองเงงนี่ ครูเคยไป สัมผัสเกี่ยวกับการแสดงในงานแต่งงานของภาคใต้นะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างนะครับแบบย่อนะครับของการแสดงสี่ภาคของไทย การแสดงภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง และภาคใต้นะครับสำหรับวันนี้ครูก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ